ขออัป
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ขออัปเดตหลังจากนั้นที่บอกว่ามีคนคุยอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังปกติอยู่ครับนะฮะ ยังคุยอยู่ แต่ก็ยังนิ่งๆอยู่อะครับอือฮึ
ทำไมครับ
เขินค่ะพี่อาร์ต
อะไรนะฮะ
เขินเขินเวลา
เขินๆเพราะว่าอาจจะไม่สมหวังไงหรือว่าอาจจะสมหวังก็ได้ไงเราเลยเฉยๆไว้ก่อนเดี๋ยวไป ดีใจแล้วเกิดเขาไม่คุยด้วยโดนซ้ำอีก
ตอนนี้เขารู้ยังครับว่าเราจีบ
<laughs> อะไรนะฮะ
เขารู้ยังว่า
นานแล้วครับเขารู้นานแล้วครับเขารู้นานแล้วฮะแต่ก็ คือเราก็ยังก็ต้องมาอยู่ที่ตัวเราด้วยฮะตัวเรายังไม่ชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
เรียกว่าหยอดทุกวันไหมครับ
อะไรนะครับ
หยอดทุกวันเลยไหมครับ
ไม่ ทำบ้างนิดหน่อยอย่างนิดหน่อยครับ
มาไหมคะ
คือท่าทีดีครับท่าทีดีแต่ว่าด้วยความที่เรากังวลเองมั้งว่าเราเขาแบบ เออทำไมไม่นัดไปนู่นไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาเราแบบ คุยอยู่หลายคนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ยัง บอกได้คำเดียวว่าเออยังทำงานอยู่อะไรเงี้ย อืม
ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่
ไม่ระวังอะไรเลยครับเพราะว่า ไม่รู้สิยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่อะไรก็ยังไม่ต้องระวังอะไรมากอะไรเงี้ยครับ
พี่อาร์ตกลัวไหมคะว่าเขาจะคิดมากเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่อาร์ตก็มีข่าวกับสาวๆอยู่เหมือนกัน
ข่าวสาวๆ ถ้า ยังคุยเรื่องอดีตกันกับเราเราก็ไม่คบเหมือนกันนะ อ่าฮะ มาถามว่าทำไมข่าวเป็นอย่างนั้นอันนู้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่คุยเหมือนกันนะครับขี้เกียจให้คนมาขุดคุยอดีตเบื่อ
แสดงว่าเขาก็ไว้ใจเราในระดับหนึ่ง
คบกันต้องไว้ใจกันครับ จะมานั่งอยู่กับอดีตมันนั่งจมปักอยู่กับอดีต ไม่ได้ มานั่งจมอยู่กับว่าเฮ้ย เลิกกันเพราะอะไรทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ คบกับเราไม่ได้